สวัสดีครับ เอ้ย เอาใหม่ สวัสดีครับทุกคนพบกับ 3TI Studio กับผมแอดมินทัวร์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มารีวิวงานปั้นกันอีกแล้ว กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ หนวดดำ Marshall D. Teach นะครับผมจากค่าย Jimei Palace นั่นเองจากคือ One Piece นะครับ เป็นที่หลายๆ คนคิดว่าน่าจะเป็น Final Boss ของลูฟี่นะครับที่ต้องไปสู้ เพราะว่าเขามีพลังของผลความมืด มืดมืด แต่ก็คือเขาจะมีผลปีศาจ2ผลในคนเดียวกัน ซึ่งในวันพีซเนี่ย ถ้าเกิดใครกินผลปีศาจ2ผลเนี่ย ตามเนื้อเรื่องเขาบอกว่าก็จะตายนั่นเอง เพราะว่าปีศาจ2ตัวในนั้นมันจะฆ่ากันแล้วตัวก็จะระเบิด โอเคครับ ก็มาดูก่อนคร่าวๆนะครับ อันนี้ข้างหน้าก็จะเป็นรูปของหนวดดำนั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งเนี่ยเฮ้ยชุบโอเค ก็จะเป็นบอกน้ำหนักนะครับ ว่าทั้งหมดในกล่องเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยงงอะดิ ยกได้ไง โอ้โห ดูนะ 43 กิโล ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าผมเอาข้างในออกไปแล้ว โอเคครับ แล้วตัวงานเนี่ย จะประมาณทั้งหมดเนี่ยจะราวๆเกือบ 40 กิโลนะครับ คร่าวๆประมาณ 35 โอเคครับ แล้วก็อึ๊บอีกด้านหนึ่งโอเคครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นชื่อของหนวดดำครับ Marshall D. Teach แล้วก็เป็นรูปสัญลักษณ์โจรสลัดของกลุ่มหนวดดำนั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกล่องข้างในกันเลย โอ้โห มาแล้วเป็นไงล่ะ โอเคครับ ก็กล่องด้านในก็ค่อนข้างสวยมากนะครับผม ตามแบบฉบับของค่ายลิขสิทธิ์นะครับ ก็คือเขาก็ใส่เต็มที่ไง เพราะว่าเขาได้ลิขสิทธิ์มาแล้วเนาะ พวกงาน custom เขาก็จะหลบๆกันนิดนึง เพราะว่าอันนี้เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับ จากทางตัวแอนิเมชันนะครับผม แล้วก็อ่ะ มาดูตรงนี้ โอเค นี่ครับ อันนี้ก็เป็น ตรงฝาก็คือเป็นรูปของหนวดดำนะครับ แบบเห็นหน้า Portage นั่นเอง ก็ตัวแอนิเมชันครับ One Piece โอเค ด้านข้างก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะเป็นสีออกม่วงๆเนาะ ตามนี้เลย ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราแกะกล่องด้านในกันเลยดีกว่านะครับว่าหนวดดำเนี่ยจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับทุกคนหลังจากที่เราเอาออกมาจากกล่องข้างในเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ภายในนะครับ ซึ่งก็จะมีนี่ครับเป็นใบ cert นะครับ เป็นปั๊มเทียนมาอย่างดีสวยงามมากนะครับผม แล้วก็เป็น book ซึ่งเอาไว้ตอนประกอบนะครับ ซึ่งโอ้โห ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยนี่เป็นค่ายแรกเลยที่เราได้ manual อย่างนี้นะครับ ซึ่ง สวยมามากๆ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะมีตัวรูปตัวโมเดล part ต่างๆที่ให้มานะครับ มี number พร้อมเลย และ ก็เป็นวิธีการประกอบ นะครับผม โอเค แล้วต่อมาก็จะเป็นถุงมือ ไม่รู้ถุงมือเล็กหรือว่ามือเราใหญ่นะ โอเค เอาละครับ หลังจากเราแกะชั้นแรกออกมาได้แล้วนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นภายในนะครับ ซึ่งเรามาดูไปพร้อมกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผม ก็จะเป็นโฟมห่อตัว โอ้โห ทุเรียนนะทุเรียน มองชัดๆมองจากตรงนี้นึกว่าทุเรียน โอ้โห ซึ่งเป็นตัวผ้าคลุมนะครับ หนักมาก ผมบอกเลยว่าหนักมากๆตัวนี้ ไม่ต่ำกว่า 4-5 กิโล นะครับ แล้วก็แหลมด้วยนะครับ ท่านใดที่มีเจ้าตัวนี้ก็โปรดระวังด้วยนะ เอาละครับทุกคนอันนี้ก็คือทุเรียนแฮ่ไม่ใช่ครับตัวผ้าคลุมของหนวดดำนะครับ ซึ่ง รายละเอียดสวยมากนะครับ ก็จะเห็นเป็นขนๆเหมือนเป็น ขนนกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาทำมาได้สวยและน้ำหนักนี่ สุดยอดหนักมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันส่วนอื่นกัน โอเคครับ ส่วนต่อไปนี่ยังดูไม่ออกนะครับ จากตรงนี้ว่าคืออะไรนะ แต่ให้เดาน่าจะเป็นใบ เป็นธงเรือนะครับ จากส่วนของเอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยนะครับ ลงสีถือว่าสุดยอด โห คือเป็นค่ายลิขสิทธิ์นะครับ ค่ายนี้ผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับ ต่อมาตรงนี้ น่าจะเป็น ส่วนหน้าฐานนะครับ ซึ่งเป็น ตัวกะโหลกนะครับ แล้วก็เป็นดาบคู่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ คือสีเนี่ยเขาลงได้ทุกอนูเหมือนเป็นกะโหลกจริงๆเลยนะ เนี่ยถ้าเราดูเนี่ย คือสีจะสวยมากๆนะครับผม ด้านหน้านี่ คือเขาเก็บทุก detail นะ ตรงเนี้ยที่จริงเวลาเราโชว์เนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับ แต่ตรงเนี้ยเขาก็เก็บหมดนะครับ สุดยอดมากๆ โอเค เป็นส่วนที่เครื่องประดับของหนวดดำนะครับผม นี่เดี๋ยวเราเอาออกมาตอนหลังเนาะ เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายของ ส่วนที่1ละนะครับผมก็เป็นส่วนของหน้าฐานนะถ้าเดาน่าจะติดกับตรงหัวกะโหลกนะครับผมนี่เลย นะครับ น่าจะติดกับตรงส่วนหัวกะโหลกข้างหน้าเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะครับว่าติดตรงไหน อันนี้จะเป็น detail เหมือนแบบมีทองคำเปลวอะมีความแบบเอาไปบูชาได้อะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่2กันเลย โอเคครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้นที่2นะครับก็จะเป็นตัวหนวดดำนะครับแล้วก็เป็น part effect มือดาบแล้วก็ เอฟเฟกพลังคลื่นสั่นสะเทือนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู detail ของแต่ละอันกันเลยอันนี้เป็นมือตัวพิเศษนะครับที่ได้แต่ว่าเห็นว่าก็ได้กันทุกคนแล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเห็นว่าเป็น Exclusive สำหรับประเทศไทย นะครับก็คือจะเป็นมือที่ถือปืนนั่นเองก็แหวนเวิร์นอะไรอย่างนี้ก็ทำออกมาได้ดีมากตรงตัวแหวนเนี่ยมันจะออกมุกมุกเงาเงาเหมือนของจริงมากเลย สวยมากๆโอเคครับและนี้ก็เป็นดาบนะครับน่าจะปักอยู่ที่ส่วนฐานนะเพราะว่าผมเห็นเดือยตรงนี้นะแล้วก็ รายละเอียดดีเช่นเดิมครับผม โอเคครับแล้วอันนี้ก็เป็นอีกมือหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ถือปืนก็จะเป็นแบบว่า ผมชอบอันนี้ที่จริงอะผมชอบตัวนี้มากกว่านะเพราะว่ามือมันแบบมีการลงสีที่แบบสวยมากไล่จาก ปลายนิ้วไปเริ่มแบบมีความเป็นแบบว่าความมืดค่อยๆฟุ้งออกมาเนี่ยครับ และนี่ก็เป็นส่วนของ part effect ผลสั่นสะเทือนของหนวดดำนะครับ ก็เป็นเหมือน เป็นเรซินใสนะครับที่มีการลงสีจากฟ้าแล้วออกไปใสได้อย่างดีมากๆผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับตัวนี้ แล้วก็ใสแบบไม่มีฟองอากาศข้างในเลยนะครับสมกับเป็นงานค่ายลิขสิทธิ์จริงๆตัวนี้ และตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ โอเคครับและนี่ก็จะเป็นส่วนของตัวหนวดดำนะครับซึ่งหนักมาก ผมไม่รู้ผมจะถือได้อีกนานแค่ไหนนะ <laughs> โอเคครับแล้วตรงนี้ก็จะมีเดือยใหญ่มากๆนะครับซึ่งเอาไว้ แขวน ติดกับผ้าคลุมหลังที่เป็น ทุเรียนอันเมื่อกี้นี้นะครับก็จะเป็นเดือยตรงนี้แล้วก็ นี่ รายละเอียดดีเทลสวยมาก ก็ ตัวฐานนี้ผมขอยกมันยกไม่ไหวนะครับซึ่งมันหนักมากโดยตัวเนี้ย น้ำหนักราวๆนะครับอยู่ที่เกือบ40กิโลเลยนะตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวฐานเนี่ยเราจะรีวิวตอนที่ประกอบอีกทีเนาะ ทุกคนครับ ดูพระเอกของเราครับ ผมไม่มีคำพูดไหนจะพูดนอกจากคำว่าสวยมากๆ ทุกคนลิ้นมันจะมีความเงาๆเหมือนเป็นน้ำลายนิดนึง นะครับ แล้วแบบเขาลงสีฟันมีความดำสลับมีเหลืองๆฟันผุอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับ เพราะว่าหนวดดำน่าจะไม่ค่อยได้แปรงฟันเท่าไหร่นะครับ <laughs> แล้วหมวกก็มีความเหมือนเป็นหนังจริงๆนะ เนี่ยโดยจาก texture ที่เขาปั้นมาเนี่ยสวยมากๆ โอเค ก็ มันจะมีสีที่เหมือนเป็นไม้และเชือกเนี่ยลงสีได้ดีมาก เหมือนเป็นเชือกจริงๆนะแต่ที่จริงทุกอย่างในนี้เป็นงานปั้นหมดเลยนะครับ เป็นเรซินทั้งหมดนะ ตรงนี้สวยจริงๆครับ โอเคครับ แล้วก็นี้ก็เป็น2คนที่เป็นหนึ่งในเอฟเฟกต์ในฐานนะครับ ก็เป็น2คนที่โดนพลังของหนวดดำเนี่ยกำลังดูดเข้าไป ซื้อ1ได้ถึง3อ่ะ อันเนี้ย <laughs> สวยมาก และนี่ครับ ก็เป็น ความพิเศษของงานปั้นนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญทองกับเพชรพลอยนะครับ ที่เอาไว้โรยตามฐานตอนเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็น อะไรเล็กๆน้อยๆให้เราได้เล่นกัน และนี่ครับก็เป็นตัวเพจเหล็กนะครับ จากทางค่าย มีทั้งหมด 1,199 ตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ 923 นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า Marshall D. Teach นะครับ ซึ่งเป็น ชื่อของหนวดดำนั่นเอง เอาละครับทุกคน นี่ก็เป็นเจ้าฐานของ หนวดดำค่าย Jimei Palace นะครับ ก็ เดี๋ยวผมยกให้ดูทีเดียวนะฮะ เพราะว่าหนักมากๆ โอเค หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย นี่นะฮะ โอเค วาง โอเค โอเคครับทุกคน เดี๋ยวก็เราจะมาเริ่มประกอบ หนวดดำกันเลยนะครับ
嫌なこった。俺は今くつろいでんだ。ここは海賊たちの楽園だ。楽しくなきゃいけねえ。おめえら、パーティーは好きか？
ทุกคนครับ ในที่สุด ก็เสร็จสักที ผมบอกเลยว่าตั้งแต่ รีวิวมาตัวนี้เป็นตัวที่ประกอบยากที่สุด แล้วก็สวยที่สุดนะครับ เพราะว่า detail เนี่ยสวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงฐานที่แบบเหมือนการปิดทองฝังลูกนิมิต นะครับ ซึ่งเขาลง detail สีได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวโจรสลัดที่เป็นพ็อปของเรื่องนะครับ ของงานปั้นตัวนี้ แล้วไฮไลท์ก็คือนี่ที่มี2พลังในตัวเดียวนะครับ เป็นพลังผลความมืด แล้วก็พลังผลสั่นสะเทือน ที่ขโมยมาจากหนวดขาวนั่นเองครับผม แต่ข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตอนใส่ผ้าคลุมเนี่ยกับกระโดงเรือเนี่ยสองตัวนี้ต้องระวังมากๆ เพราะว่ามันค่อนข้างเปราะบาง แล้วก็ล็อกมันจะพอดีมากๆนะครับ ทุกคนใครที่พีตัวนี้ไปก็ขอให้ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ ตอนใส่ โอเค แล้ว detail ผมบอกเลยว่าเยี่ยมมากๆ เป็นตัวหนึ่งเลย ก็ ตัวนี้เนี่ยเขาจัดให้เป็นงานปั้นแห่งปี 2020 เลยนั่นเองนะครับผมกับหนวดดำ Jimei Palace นั่นเองนะครับผม เดี๋ยว ผมจะลองเปลี่ยน part ให้เป็นถือปืนให้ดูนะครับ โอเค แม่เหล็กดูดแรงมาก ชุบ มาแล้ว นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมชอบมือนี้มากกว่านะ เพราะว่า detail ของเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะเยอะกว่าตัวที่เป็นถือปืนเนาะ แต่ที่จริงถือปืนนี่เป็นตัวพิเศษนะครับ โอเค เจ้าหนวดดำตัวนี้สนนราคาอยู่ที่ 34,000 กว่าบาทแล้วกัน เพราะว่าตัวเลขกลมๆก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็อีกหนึ่ง item นะครับที่คนตามหาเพราะว่าสวยจริงๆ แล้วก็เป็นงานลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ฝากติดตามที่เพจ 3TI Studio ด้วยนะครับ ของเราเพจของเราก็ ยินดีที่จะรีวิวหรือว่าเจ็บแทนท่าน นะครับ <laughs> ว่าตัวไหนดีไม่ดียังไง ก็จะเอามาให้ท่านชมกัน แล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรากันด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ขอจากไปกับ พี่หนวดดำตัวนี้ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ